สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
ล้อเลี้ยวมากับผมเหรอ
ช่วยดู ลอเรียว ได้เลย
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
ถอย
First blood!
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
In circles. ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
ระวังนะ มันถึกกว่าเรา ถอยก่อนก็ได้
รับไปซะ
ยิงอยู่ ยิงอยู่ครับ ยิงอยู่ ไม่ตาย
จงส่องสว่าง
Dance like the wind.
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
ถอยก่อน แลนมา
รวมตัว
รับไปซะ
Majestic rainbow.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
ล่างเยอะนะ
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้
โจมตีป้อมศัตรูโจมตี
เอาแวนก่อนครับ แวนก่อน
An enemy has been defeated.
เอาคลิปหมด
ฉันเห็นและรับรู้
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืน
An ally has been defeated.
โอ้ยโดน
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
Ultimate!
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
แท้จริงในสงคราม
super creep กำลังถูกส่งออกไป โจมตี
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
กลางสี่รีบดันดีกว่า โอ้ยถอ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 ย
Dance like the wind.
โอ้ยจะรอดไหมเนี่ยอ้าวสตันให้
An ally has been defeated.
โทษทีผมทำได้แค่นี้แหละ
ขอโทษด้วย
โอ้แรดแรด
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
มาเลยอันติให้โดนแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ฉันเห็นและรับรู้
ป้อมก่อนป้อมก่อน
Enemy ultimate! Your team has destroyed a tower.
รับไปซะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตีฮาระโจมตี
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
โจมตี ฮาร่า
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
Your tower has been destroyed.
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
จงส่องสว่าง
นั่นไง
You have been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Shut down. Your tower has been destroyed.
อิกดราซิลโปรดให้พลังแก่พวกเรา
อยู่กับเพื่อนดีกว่า แยกตายแน่เลย
ฉันเห็นและรับรู้ นี่คือลูกศรของฉัน
An enemy has been defeated. Double kill.
ไม่ถึง
Triple kill.
ฉันเห็นและรับรู้
Your team has destroyed a tower. Bloodbath.
เน้นป้อมครับ เน้นป้อม
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
พลังนั่นจะดีหรือร้าย ใช้มัน
ยิงอยู่ ยิงอยู่
Your team has destroyed a tower.
สตัน คนจริงยิงป้อม ยิงป้อม
Lotus.
ทำไมกูโดน โอเค คิวไม่ได้ยังอุตส่าห์ชนะนะ เน้นดัน